สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
ลาตัวเฮ็ดหยัง จะอาบน้ำบ่โอ้ยยังมาอาบ
สวัสดีครับลูกสาว
จ้าโอ้ยหนูจะเป็นทาสแต่เช้านะคะเนาะ
FC ฝากเนาะฝากบอกให้มาถ่ายเอมมี่เนาะ
สิอาบน้ำบ่อุ้ยอย่าอาบมันหนาวลูกแม่เป็นห่วง
อีหยังนะบอกไม่ด้วย
อย่าอาบแม่เป็นห่วงมันหนาว
เจ้าเจ้าของมา
ห่วงสุขภาพเป็นห่วงสุขภาพ
มือเช้าบอกหนูไปอาบน้ำแม่
เออ
เป็นห่วงสุขภาพว่าต้องอาบมันหนา
จังไหน อันนี้คือว่าชดชั้นหรือประชดหรือหยังนั่นเนี่ย
ว มันบ่เป็นประชดเป็นห่วงสุขภาพลูกอีหลีมันหนาว
น้ำลายเหยเลย
มื้อเช้าเลยหนู
อีหลาใช่มาอาบน้ำดีสวะ
แม่นค่ะ
มันแมนว่าลูกเฮียเสียวน้ำเอาชีวิตมาเสี่ยงกับน้ำคันเดียวที
เอาชีวิตมันเออ
อุ้ยมื้อเช้านี่เสียงค่ะก็นี่แม่เราบอกให้หนูไปอาบน้ำเลย
โอ้ยอย่าออกไปเสี่ยงไรล่ะมันหนาว
อย่าไปเสือเล่าตีหนึ่งตีสองแล้วยังอาบ <laughs> อย่าไปเสือเล่าไม่ดูอ่ะ
ก็ยังว่าจังได๋คืออาบได้ซะเด้
ได้อยู่ดีสิไหวอยู่ดี
ไหวไหวค่ะ
เอาคือสวยลูกสาว
มันหนาวเด้ล่ะ
เอ้า
เอาลูกสาวข่อยคือสวยแต่
หนาวเด้ลูก บ่มันหนาวดิ
เบิ่งหน้าตาคือคนแบบมีสีสันแบบคล้ายๆคนแบบ เพิ่นจังว่า
เอาขันมากับมาเถอะแม่ไปใส่ล่ะ
เพิ่นภาษาวัยรุ่นว่าภาษาคือแบบคือคนมีความรักคนหยังนี่นะหน้าตาสดชื่นจังซั่นนะ
ก็แล้วเนาะค่ะทำงานมีความสุขดี
เออ ดีเนี่ย
หนูยังไม่เห็นน้องเลย
อ่ะ น้องไหน
น้องหยก
พ่อถามเนี่ย เอ็นดูได้จักเดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่มือซ้อมตั้งแต่มือออลชั่น
3 เดือนค่ะ
ตั้งแต่มือออลชั่นนะ
ไม่รู้ <laughs> อะไรแล้ว
19 กันยาก็ไล่ไปสิ
กันยาตุลา เอ้ากันยาบ่ค่ะตุลาพฤศจิกา
ไล่ไป
เอ้าก็3-4 เดือนค่ะ
เออก็มือเปิดเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยเท่าวันนี้
ไม่รู้
ก็6 เดือนจะ6 เดือนแล้วเนี่ย ยังบ่ไล่หอมไล่มือไล่แม่เจ้าของเลยบ่เนี่ย
หก
4-6 เดือนแล้วได้นี่
หกแล้วติค่ะ
ใกล้แล้วล่ะ เป็น
เอ้า5 เดือนเขา5 เดือนแล้วบ่
เป็นจังไดบ่เนี่ยรู้สึกว่าจังได มันเร็วติ
ไวแท้ แม่น ป๊าดหนูบ่คิดว่าหนูสิอยู่
คนติดตามเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ติดตาม YouTube เหรอคะ
เออคนติดตามยูทูบได้แล้ว
5,000 กว่าคือเก่าล่ะค่ะ 5,600
เอาก็ดีตัว คือว่ามีพี่น้องป้องปายผู้คนฮักคนสู้พ่อแม่ฮักแพงหลายแท้
หนูบ่รู้เจ้าของ
ฮะ ฮะ
อุ๊ยบ่ยืนตากแดดดีกว่า
เอา แล้วบ่ให้เจ้าของดูดีว่าสิไปอาบน้ำมันแม่นบ่ไม่ซายืนในห่มก็ว่านั่นแหล้ว
หนูสิไปอาบน้ำ
อาบน้ำไปไส
นี่ค่ะ ห้องน้ำตื่นขึ้นมาก็คือเจอห้องน้ำเลยโอ๊ยสวรรค์มาก
โอเพ่นบ่ได้บ่ลูกโอเพ่นบ่ได้บ่อาบโอเพ่นบ่ได้บ่ลูก
บ่ได้
พอสิถ่ายให้พี่น้อง FC เบิ่งนะ
หือ
อาบน้ำใส่ซองใส่สินอาบจังซั่นบ่ได้ติ
บ่ได้
เคยบ่เนี่ย
บ่ค่ะบ่
เอาบ่เคยเออพ่อแล้วพ่อว่าสิถามอยู่พ่อบ่เคยเห็นหนูอาบน้ำกับเขาจักเทื่อแบบคือพวกเด็กน้อยเขาอาบพวกอายงอายกเขาอาบใส่ประตูอาบแหม บ่เคยติ
บ่ค่ะหนูว่ามันอาบบ่แซ่บไหมคะ
อ๋อมันบ่กินข้าวแท้บ่บ่กินข้าวแท้
ตั้งแต่ พ่อเห็นมื้อโรงเรียนร้างบ่
เออ
หนูก็จ่มอั่นหนูก็จ่มไอ้อิหยังเกาะกะคูห้องน้ำแหม
ไปอาบอยู่ไส
ไปอาบอยู่ในห้องน้ำร้าง
อาบในห้องน้ำล้างเลยบ่มีไผบ่มีหยังยกส่วงมาหยอกมาหยังบ่
อืมหนูบ่ย้าน
โอ้มื้อนั้นพ่อบ่สบายพ่อบ่รู้นำได้ยินแต่เขาว่าจั่งซั้นแหละไปอาบแหน่ซะ ต่อให้มีคนไปยืนเฝ้าบ่เนี่ย
บ่ค่ะ
เอาไอ้ยกเดี๋ยวโทรหาไอ้ยกดู ตัวหาครูจินครูดูลุงเอาแสดงว่ามื้อนี้บ่ไกลบัดนี้คือมันมาฮอดเร็วแท้มื้อนี้
แม่นค่ะ10กว่าโลหนึ่ง10พอ10บ่
คือบ่เว้าโตๆน่ะใกล้ๆตัวก็คือฮอดรถอ้าปากซีเวแหละ
<chuckles> อยู่ไสล่ะ
แหม
หงส์หยกปิยพร
เฟิดเฟิด ปิยพรฟองลมแม่นบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นว่าฟองลมฟองน้ำเป็นแม่นบ่
อ้ายติดสาย <chuckles>
ยังมันสะเทือนติลูก
ติดสาย
ติดสายอ้าวทักไปบอกไม่ได้นะอย่างงี้โทรไปอย่างงี้ติดสายอย่างงี้ไม่
รับเลย
นิสัยว่านี่นะ
<chuckles> นิสัย จั่งซี้ก็ทักมาว่า
ไปไหมไปหาอาบน้ำไปไหมสงสารน้ำมันไหลของแรกเด้อ
เอ้าพ่อไปกินให้มันแล้วบ่
แล้วมีถังอยู่บ่เนี่ย
เอ้าบ่มีคนบ่มี
มีถังมีหยังบ่เนี่ย
บ่
ปกติมันเราต้องมีถังมีหยังเป็นของเจ้าของนี่ลูก
ปกติหนูก็อาบน้ำนำหน้างาน
หน้างานอยู่มันต้องมีถังมีหยังด้วย
เอ้าหนูก็อาบนำน้องหยก
อะหยังนะ
<chuckles> อาบนำน้องหยก
อู้ตายแล้วโอ้
เออๆๆๆนั่น
ฮะ ตื่นเบิดเว้ย
พ่อ
โทรติดบ่มันติดสายแสดงมันติดผู้ชายเด้อนี่ อย่างงี้ยอมไม่ได้นะลูก
โอ๊ย รับก่อน
เออ
<chuckles> ป๊าดพ่อหนูเฮ็ดงานได้6 เดือนแล้วบ่
อิหยังอะ
ฮัลโหล
อยู่ไส
พ่อโทรเฮ็ดหยังคะ
ไส
อยู่ไส
เพิ่น
อยู่เทิงรถ พ่อตุ้ยถามหา <chuckles>
ไผ เจ้าของถามหาแม่
พ่อตุ้ยถามหา
โทษพ่อแน่ ลงมาเลยคุยแต่ผู้ชายติดสายหั่นแหละนั่น ติดสายคุยแต่ผู้ชายหั่นแหละเบิ่งแน่นี่ครูจินเขาเป็นจังไดเขาสิอาบน้ำในบ่มีคนเฝ้าคนหยังนี่ประตูบ่มีกลอนนี่ฟ้าวลงมาเบิ่งกันแม่
เอ้า
โอ้สุดนี่
ไปเร็วไปเร็ว <laughs>
<laughs>
ฉันเห็นหม้องนอนแล้ว เอาสาดมาสิไปพาไปปูนอน
กำลังสดๆร้อนๆเลยฝั่งโน้นนั่นควันยังขึ้นอยู่ ควันยังขึ้นอยู่ นะ
พ่อ
อิหยัง
<chuckles>
อ๋อยังบ่ชินอยู่ติลูก
ข้างหน้าหนาวอยู่ เป็นตาไฟสุมดีเนาะ
ยังบ่ชินอยู่ติ
<giggles> กินแล้วค่ะ
นอนแถวข้างวงข้างเมรุข้างทุ่งข้างท่านะ
มื้อคืนนี่ก็มีเอ้ยมื้อก่อนหรือเปล่า
ตื่นยังเนี่ยตื่นยังเนี่ย
<giggles>
ตื่นหรือยัง
อยู่สุรินทร์นี่โอ้สุดยอด
หนาวบ่เมื่อคืนเนี่ย ตอนเตยล่าใส่เสื้อแขนยาวนะบ่เนี่ย
หนาวค่ะหนาวแรง โอ๊ยหนูอั่น คันแม่นตุ้มผ้าแพรโตโตได้หนูก็ตุ้มแล้วค่ะ
หาเสื้อแขนยาวใส่ลูกเดี๋ยวบ่สบายเด้อ
ได้อยู่ค่ะ
ทรมานทรมานอยู่เด้อเจ้าของก็ผ่านมาแล้วตัว โอ้ย แฮ่งป่วยบัดนี้แฮ่งไปนำรถอีกโอ้ยเขาสิไอก็ย้านหมู่แนมย้านอ้ายชายย้านพ่อแม่แนมอีกแม่นบ่ล่ะ มันบ่ทันว่างอยู่ตินะ
บ่ค่ะ
มันว่าว่าไดโอเคบ่
เดี๋ยว
หรือว่ามันว่าวุ่นวาย
ก็ลงมา
เออ
ป๊าดพ่อหนูป๊าดเฮ็ดงานโดนปานนั้นบ่
ก็ไล่เบิ่งติล่ะโอ๊ยก็ไล่มื้อไล่เว็นแหน่เปิดฤดูกาลที่ไหนเอ้าเปิดฤดูกาลเดือนไหน
ไม่รู้
โอ้ย
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห
เอ้า
เดือนนี้เดือนหยัง
อ๋อ ตั้งแต่มาอยู่แม่นบ่ค่ะ
เออ
อ๋อ หนูก็นึกว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาล
จักเดือนแล้วเนี่ย
ประมาณ5 เดือนกว่าค่ะ
นั่นแหละมัน5-6 เดือนแล้วต้องให้ข้ามก้าวข้ามไม่ได้เราต้องอยู่จนปิดฤดูกาลลูก แล้วฤดูกาลใหม่เราจะได้เป็นตำนาน หรือว่าสิย้ายไปอยู่นำเพิ่นบ่ไปอยู่วงสองบ่
สวัสดี บ่ค่ะอยู่วงนี้แหละ
ไปเบิดไปได้เบิดแหละ บ่ได้เพิ่นบอกไปไสได้เบิดแหละ บ่ได้เพิ่นสั่งเราไปได้เบิดแหละคนเก่งเนาะ
ได้
ลูกสาวพ่อมันเก่งอยู่แล้ว
วานพ่อได้เบิ่งหนูบ่
เบิ่งเบิดแหละ
เอ้า อยู่รถแห่แหม
เบิ่งอยู่มึงใส่แว่นตาเบิ่งอยู่นะ บ่คือบ่คือบ่คือรถแห่ดอก บ่ให้บ่ให้ บ่ให้คนละสไตล์ อยู่วงใหญ่เลยล่ะคือเลยล่ะ
นั่นเห็นบ่
ผู้ใดก็ว่าแม่นบ่มันบ่คือรถแห่นั่น รถแห่มันคนละสไตล์คนละ
เอ้ารถแห่
inner
รถแห่ มื้อวานก็มีคนว่าคืออยู่
แต่พ่อว่าบ่คือแหม อยู่วงใหญ่มันคือเลยแหละ
ฮัลโหล
โอ้เอา เอาคุยโทรศัพท์ มันขึ้นคันไหนมันคันแถบเหลืองบ่พุ่นบ่ นั่นบ่
คันใด อยู่เลาะๆแม่
นี่ครับพี่น้อง ลูกสาวข่อยครับพี่น้องเอมมี่มรกตพูนพูนรถพูน พูน ตัวมันจอดพูนฮะ ไปยามไปเบิ่งกันไป นี่ครับพี่น้องเอา เปิด วุ่นวาย โบจักมาเบิ่งกัน มันจะหอบยังมาอีก โอ้ยลูกรักของพ่อมึงนะโอ้ยลูกสาว เอ้า
หนูนอนห้าตาตื่น
โอ้ยลูกสาวสวยคือเก่าแหละ
พ่ออยากได้ความเป็นส่วนตัวบ่
เบิ่งได้ได้สูไปนอนกับเบิ่งได้ได้ไหวเด้อลูก ไหวเด้อนะเดี๋ยวปากเบี้ยวเด้อ น่าสารเสริญหลายอยู่เด้
หน้าของค่ะแต่ว่ามันจะสิหอนแน่
โอ้ยเอาไปปัวนั่นน่ะ
ซื้อศาสตร์ใหม่นะนี่
ต้องการเย็นเย็นอีหยัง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 เป็นหยังอี
เป็นหยัง
เป็นคนเนี้ยไง
หยังเป็นหยัง
ฮะ
ไม่เป็นอะไรหนูล่ะ
โอ้ยเข้าเจ้าอันเชียร์นางงามเข้าเจ้าเชียร์หนูนี่
พูดนางงามในบ่เข้าใจ เขาประกวดบ่ไทยเขาประกวดบ่ นางงามหยังอันนี้
นางงามตื่นสวย
โอ
มารองเท้าหนู
้ เอาคือว่าใส่รองเท้าคู่นี่ซุมเนี่ย ไปไปไปหาปูสาดปูแน่นอนไป
เดี๋ยว
ไปหานอนหม่องใดสบายๆ ไปเอา
นอนดีๆ เด้ ตื่นมาตามผมมานะ
ไหว้พระไหว้เจ้านำ คนสินอนจั่งก็ไหว้เพิ่นเด้อ บอกเพิ่นเด้อ ดีเด้
ไปนอนตรงนั้น
สิกินหยังกินหยังก็วางไว้ให้เพิ่นกินนำ
ยัง
จะไปห่างคนนั่นล่ะ เข้าใจบ่ นี่มันมักย่างมักห่างเป็นผู้เดียวไอ้เนี่ย มากอกศีรษะผมจักมื้อนี่
เอ้า ไปไหน
ไหว้เพิ่นไหว้หยังก็มานอน บอกเจ้าที่เจ้าทางก็บอกเพิ่นว่ามาขออาศัยนอน บ่ได้มากวนมาหยังดอกว่านี่ นะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้านะ ยังน้ำตาไหลอาบแก้มเตี้ย ฮัลโหล
ฟังใจได้
บ่ได้ร้องยังเนี่ย ได้ร้องยังเนี่ย อีนี่มันร้อง มันสองรอบแล้วเนี่ย มันได้ร้องคาถาสองรอบ น้ำตาไหลอาบแก้มเนี่ย
น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมาฮอดแถว
เนี่ยคนเสียงดีๆ คือบ่ได้ร้องนำเขาเจ้านะวะ เดี๋ยวจังมื้อสิพาร้องเด้อลูกเด้อ
เพราะว่าหนูเสียงบ่ดีบ่
แม่น ถูกต้อง บ่แม่นบ่ดีธรรมดา ไม่ดีเลย
จุดธูปแม่นบ่คะ
โอ้ย ก็สิบ่ต้องปานนั้นดอก ก็ไหว้หันไปเนี่ย ก็หันหัวนำพุ้นนะลูกเด้อ หันหัวนำพุ้น ว่าศาลเพิ่น ก็ไหว้เพิ่น ก็บอกเพิ่นนี่ พี่โน้ต
คือเป็นตาอุ่นแท้
ซื้อเปลที่ล่ะ นอนได้อยู่ นอนได้อยู่ บ่งาม บ่งามไหม ปูนอนเลยนั่นแหละ ก็ไหว้บอกเพิ่นนั่นแหละ แค่นั้นแหละ บ่มีหยังหลาย สิกินสิหยังก็วางไว้ให้เพิ่นนำ แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ เบิ่งงามบ่งามไม้ทั้งเทิงนำ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ แล้วก็อย่าลืมพี่น้อง ไปเบิ่งกดไลค์กดแชร์เพลงอีหล่าน้อยเพิ่นนะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยเลยเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่ ชื่อเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนาะ
โอ้ย ลืมจังได๋นี่
บ่ได้
อ่านเลยนะ
สมองมันหลายอย่างลูกเอ้ย เอ้า พี่น้องครับ น้องบอลลูกสาวสิจ่มยาว ได้ที่เอาใหญ่เลย ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ